าดไม่ได้ทำยังไงหลายคนออกไปชุมนุมที่ดินแดง
อืม อืม ครับ ครับ
ชุมนุมที่ดินแดงเรียกร้องให้มีการฉีดวัคซีนให้อาจต้องการไฟเซอร์ช่วงนั้นหรือว่าให้รัฐบาลแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจโดยเร็ว
อืม
ออกไปเรียกร้องเรื่องปากท้องนะคะออกไปเรียกร้องเรื่องการเมืองบอกว่าประยุทธ์บริหารไม่ได้เรื่องประยุทธ์ลาออกได้แล้วนะคะถูกจับกุมคนที่ถูกจับช่วงนั้นเนี่ยถูกดำเนินคดีพรกฉุกเฉินอย่างเดียวเลยนะ หนึ่งพันสี่ร้อย
อืม
คน หนึ่ง
พันสี่ร้อยคน
พันสี่ร้อย คนถ้าเราจำกันได้ หนึ่งพันสี่ร้อย คนเนี่ยนอกจากนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องโควิดอย่างเดียวเรื่องพรกฉุกเฉินอย่างเดียวเนาะมีเรื่องข้อเรียกร้องของม็อบช่วงนั้นเนี่ยเอ่อเรียกร้องให้ประยุทธ์ลาออกเรียกร้องให้เอ่อร่างรัฐธรรมนูญใหม่เรียกร้องให้ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์
เออ อืม อ่า
สามข้อเรียกร้องเนี้ยไปชุมนุมก็โดนจับเหมือนกัน
อืม
แล้วคนคดีที่รองลงมาที่ถูกดำเนินคดีก็คือประมาณสามร้อยคนคือคนที่ถูกดำเนินคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
หนึ่งหนึ่งสอง สามร้อยคน
หนึ่งหนึ่งสอง สามร้อยคน
ครับ
ทุกวันนี้เนี่ยเราไม่เห็นม็อบแล้ว
<laughs>
เราไม่เห็นม็อบแล้วม็อบไม่มีแล้วม็อบนั่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหมือนสถานการณ์สงบแล้วเราได้รัฐบาลใหม่แล้วเออคุณเศรษฐากำลังแก้ไขปัญหาปากท้องให้เราแต่ว่าคนที่ถูกดำเนินคดี
เออ
หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าคนในตั้งแต่ปีหกสามเป็นต้นมาเนี่ย
อ่า ครับ
ยังถูกดำเนินคดีอยู่ยังมีตั้งแต่อยู่ในชั้นตำรวจยังมีตั้งอยู่ในชั้นอัยการมีอยู่ในชั้นศาลไปจนถึงพิพากษาแล้วก็มี
อืม ครับ
ทนายอานนท์เป็นหนึ่งในคนนั้นนะคะถ้าจำได้ติดอยู่ในเรือนจำอยู่ตอนนี้
อืม
มีคนที่ถูกคุมขังจากคดีทางการเมืองเนี่ยจากการไปชุมนุมจากการแสดงออกทางการเมืองต่างๆเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยอยู่สามสิบเจ็ดคน
อืมซึ่งอยู่
อยู่ใน
สามสิบเจ็ด คนอยู่ในเรือนจำ
ใช่อยู่ในเรือนจำนะตอนนี้มีคนหนึ่งเราอยู่ในตลาดเรานั่งกินข้าวเราเลือกได้เนาะเราอยากกินอะไรเฮ้ยเราอยากกินข้าวเหนียวมะม่วงเราอยากกินข้าวหมูแดงอะไรอย่างเงี้ยแต่มีอยู่คนหนึ่งคือปุ้งอดอาหารมาเข้าวันที่สิบเอ็ดหรือสิบสองแล้ววัน
เออ อ่า น้องบุ้ง น้อง
ใช่
น้องบุ้งทะลุวังตอนนี้อดอาหารมากี่วันแล้วนะพี่
สิบเอ็ด
โอ้โห
นะวันที่สิบเอ็ด
ร่างกายแย่มากแล้วนะฮะ
อดอาหารอดน้ำเพื่อเรียกร้องสิทธิในการประกันตัว
อืม
ต้องบอกว่าเอ่อในสามสิบเจ็ดคนนะคะจริงๆแล้วเป็นในประมาณยี่สิบสี่คนคดีของเขายังไม่สิ้นสุดคดียังอยู่ระหว่างการพิจารณาแปลว่าอะไรแปลว่าจริงๆเขาถูกละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานในการที่จะขอประกันตัว
อืม อืม
ปุ้งเป็นคนหนึ่งที่เรียกร้องว่าเขาควรจะได้ประกันตัวออกมาแต่เขาแต่เขาเขาประท้วงศาลแล้วนะตอนนี้เขาจะไม่ประกันแล้วเขาจะอดอาหาร
เออ เพราะว่า เพราะที่ผ่านมาก็เคยทำเรื่องขอประกันแล้ว แต่ว่าขอไม่ได้
ขอไม่ได้ถูกถอนประกัน
คราวนี้เขาก็เลยไม่อยากขอแล้ว
ไม่ขอแล้ว
เอ๊ะคราวนี้ผมงง พ่อแม่พี่น้องในตลาดครับไอ้คดีทางความคิดเนี่ยทำไมถึงขอประกันตัวไม่ได้แต่ทำไมคดีฆ่าคนตายยิงคนตาย
อืม
ขโมยของ
ครับ
คดียาเสพติดคดีอาญาแบบร้ายแรงที่เป็นข่าวกันอยู่เนี่ยทำไมถึงได้ประกันตัวแต่อันเนี้ยคดีแบบเนี้ยแค่คิดต่างจากรัฐไม่ใช่เหรอทำไมถึงไม่ได้ประกันตัวครับทนาย
ก็หลักแล้วทุกคนต้องได้ประกันตัวเนาะแต่ถ้า
เออ
คดีการเมืองทำไมไม่ได้ประกันตัวต้องถามศาล
ต้องถามศาล
ต้องไปที่ศาลแล้ว
เออ
ทีนี้อยากพูดนิดนึงหลายคนก็จะถึงไม่ใช่คด
อืม
ี อาญาแบบลักวิ่งชิงปล้นใดๆก็ตามนะคะแต่ว่าหลายคนก็อาจจะรู้สึกว่าแล้วทำไมต้องนิรโทษกรรมพวกนี้ล่ะมันก็ทำผิดเหมือนกันไปชุมนุมเหมือนกันไปก่อความวุ่นวายหรือเปล่าต้องบอกว่าสถานการณ์เอ่อย้อนกลับไปนะคะตั้งแต่รัฐประหารเนี่ยรัฐประหารมีการประกาศให้พลเรือนขึ้นศาลทหารในคดีบางประเภท
เออ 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 อืม
คดีความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงคดีศาลทหารนะคะคดีประกาศคำสั่งคสชนะคะคดีต่างๆเหล่านี้เนี่ยพลเรือนซึ่งปกติควรจะพิจารณาในศาลยุติธรรมปกติแต่ว่าต้องไปขึ้นศาลทหารขึ้นศาลทหารหมายความว่ายังไงช่วงนั้นมีกฎอัยการศึกมีมาตรา
อืม
สี่สิบสี่ นะคะถูกจับกุมโดยทหารนะคะแล้วก็ส่งตำรวจตำรวจส่งอัยการทหาร
ครับ
ครับ
แล้วก็อัยการทหารฟ้องที่ศาลทหารศาลทหารเป็นคนตัดสิน
อืม
ขัดกับหลักในการต้องบอกว่าคุณประยุทธ์เนี่ยแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมมาตั้งแต่ต้นแล้วกระบวนการยุติธรรมก็มีปัญหาเนาะ
ครับ เออ
อุ๊ย
พูดถึงไม่ได้เลย
มีใคร พูดถึงไม่ได้หรือเปล่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าก็ช่วงนั้นเนี่ยแค่แค่ถ้าย้อนกลับไปในช่วงปีห้าเจ็ดเนี่ยมีพลเรือนที่ถูกดำเนินคดีในศาลทหารเนี่ย
นะครับ ครับ
สองพันสี่ร้อย คน
กี่คนนะ
สองพันสี่ร้อย คน
ตั้งแต่
ตั้งแต่ปีช่วงห้าเจ็ดถึงห้าเก้าแล้ว
ห้าเจ็ดถึงห้าเก้า สองพัน
สี่ร้อย คน
สี่ร้อยคนนะครับตั้งแต่ปีห้าเจ็ดถึงห้าเก้า สองพันสี่ร้อยคน
ถ้า ถ้าย้อนไปไกลกว่านั้นอีกเนี่ยซึ่งเราอาจจะเห็นตอนช่วงเป็นเด็กๆและ
ครับ
ช่วงปีห้าสาม
อ่า
เนาะพี่น้องเสื้อแดงออกมาเรียกร้องประชาธิปไตย
ครับ
ถูกดำเนินคดีพรกฉุกเฉินเหมือนกัน หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนประมาณนั้น
โอ้โห
พรกฉุกเฉินและอื่นๆเนาะเออในช่วงนั้น
อันนี้ล้วนแล้วแต่เป็นคดีทางความคิดหรือคดีทางการเมืองทั้งนั้น
ใช่เราเห็นต่างกันแน่นอนคือถ้าย้อนตั้งแต่สี่เก้าเนี่ยเรามีทั้งเสื้อเหลืองเสื้อแดงมีเสื้อหลากสีใดๆก็ตามนะคะแต่ว่าทุกคนมีความเห็นที่อยากจะให้บ้านเมืองได้ดีในแบบที่ตัวเองคิดในแบบที่ตัวเองเชื่อ
ครับ อ่า อ่า ครับ
เออไม่ได้แบบมาออกมาเรียกร้องในทางส่วนตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยดังนั้นเนี่ยเราก็ คิดว่าถึงเวลาแล้วนะคะในเมื่อ
อืม
ในเมื่อรัฐบาลที่เคยอยู่ขั้วตรงข้ามกัน
ครับ
จับมือกันได้ ในเมื่อมีคนที่ถูกดำเนินคดี
เออ
มากมายขนาดนี้ และถ้าไม่มีการนิรโทษกรรมอีกเนี่ย มันจะเป็นความขัดแย้งในอนาคตได้อีก ในเมื่อมีเพื่อนของเรานะคะ คน standee ทั้งหลายเนี่ยนะคะ มีชื่อนะคะ เขาเป็นกลุ่มคนที่ถูกขังอยู่ในเรือนจำนะตอนนี้นะคะ
อืม
อยู่ในเรือนจำ สามสิบเจ็ด คน และจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่า
อืม
อย่างที่บอกว่าคดีที่ยังไม่ได้ตัดสินเนี่ย อีกเป็นพันคน
อืมซึ่งก็มีแนวก็คือว่าพูดง่ายๆคือถ้าไม่นิรโทษกรรมในวันนี้เนี่ยยังจะมีคนที่ต้องเดินเข้าไปอยู่ในเรือนจำอีกเป็นพันเลย
อาจจะไม่คนที่
ถึงพันไหม
อาจจะคือคนที่ถูกดำเนินคดีถึง แต่ว่าถ้าติดคุกจริงๆเนี่ยอาจก็รอดูว่ามันจะกี่คน
อ่า โอ้โหก็มีมาเรื่อย
ซึ่งแน่นอนที่อาจจะเน้นเดี๋ยวคำถามต่อไปก็ได้ ก็เป็นที่มันจะ relate ก็คือคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนาะว่ามันมีปัญหายังไง
ๆครับ
แต่ว่า
อ่า
ถามว่าทำไมตอบ อีกทีว่าทำไมต้องนิรโทษกรรมเนี่ย
ต้องนิรโทษ
เพราะว่าเราขัดแย้งกันมายาวนานแล้ว
ครับ
คนที่ออกมาเรียกร้องเนี่ยก็เรียกร้องเพื่อส่วนรวม
อืม
เออแล้วก็ถูกกระบวนการยุติธรรมถูกกฎหมายใช้อำนาจในการที่จะควบคุมในการจัดการเนาะและถ้าไม่ทำวันนี้เนี่ยคนจะเดินหน้าเข้าเรือนจำเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงเวลาแล้วที่เราควรจะเริ่มต้นคลี่คลายความขัดแย้งนี้
อ่า
ไม่ได้บอกว่าทำสิ่งนี้แล้วเราจะกลับมาดีกันเหมือนเดิมไม่ได้บอกว่าทำสิ่งนี้แล้วเราจะไม่ขัดแย้งกันอีกต่อไป
อืม
แต่นี่คือจุดเริ่มต้น เอาคนออกจากเรือนจำก่อน
ของ
ทำอุณหภูมิทางการเมืองให้มันเย็นลงจริงๆเสียก่อน
อืม
แล้วก็กลับมาพูดคุยกันเพื่อเดินหน้าบ้านเมืองไปอย่างปกติสุขค่ะ
ครับผมก็คือโดยหลักการสำคัญของทนายเมย์ครับพ่อแม่พี่น้องครับก็คือว่าทำไมต้องนิรโทษกรรมประชาชนหนึ่งเนี่ยการนิรโทษกรรมประชาชนจะเป็นจะเป็นจุดเริ่มต้นของการคลี่คลายความขัดแย้งทางการเมืองทั้งหมด
สวัสดีครับผมชื่อจ่าเพชร
การนิรโทษกรรมครั้งนี้เนี่ยเรามองเห็นความสำคัญ
ครับ
จากที่ทนายเมย์ได้สื่อสารออกมาว่าเห็นความสำคัญของการแสดงออกทางความคิดทางการเมืองของทุกฝ่ายเลย ทุกฝ่ายล้วนแล้วแต่มีเจตนาที่อยากเห็นบ้านเมืองดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการถูกดำเนินคดีทางการเมืองเนี่ยตั้งแต่ปี สี่เก้า ปี ห้าหนึ่ง ปี ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก จนมาถึงยุคปัจจุบันเนี่ยควรได้รับการนิรโทษกรรมคดีทางการเมืองคดีทางความคิดทั้งหมด อันนี้คือจุดเริ่มต้นและอีกอันหนึ่งที่สำคัญคือรัฐบาลชุดนี้ เป็นรัฐบาลที่ผสมกับคู่ขัดแย้งที่เขาเคยขัดแย้งกันมาตลอดหลาย พูดง่ายๆคือเกือบสองทศวรรษ แล้ววันนี้เขามาจับขั้วกันเป็นรัฐบาลชุดเดียวกันเนี่ยเพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นที่มันจะนำสังคมไปสู่สถานการณ์ที่เบาอุณหภูมิทางการเมืองที่กำลังจะร้อนแรงขึ้นทำให้สถานการณ์ทางการเมืองดีขึ้นทำให้บ้านเมืองมันเดินหน้าต่อไปได้เนี่ยก็คือการนิรโทษกรรมประชาชนครับโอเคครับขอเสียงตบมือให้กับทนายเมย์ช่วงแรกด้วยครับ
ครับผมโอเคเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวมาคุยกับ